การศึกษาทางนิเวศวิทยาของสัตว์กีบคู่ที่เรียกว่าวัวแดงในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ซึ่งได้ทำการสำรวจระหว่างเดือนพฤษภาคม 2526 ถึงเดือนกันยายน 2529 รวมเวลากว่า 3 ปี โดยธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์ได้พบว่า วัวแดงเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ชอบหากินและพักผ่อนนอนสลับกันไปตลอดทั้งวัน วัวแดงมีพฤติกรรมในการเลือกถิ่นอาศัยที่สัมพันธ์กันกับพืชอาหารและสภาพป่าที่เปลี่ยนไปตามแต่ฤดูกาล นอกจากนี้แล้ววัวแดงจะมีการแบ่งแยกแบบแผนในสังคมออกเป็นสองลักษณะ คือแบบโดดเดี่ยวและรวมฝูง การรวมฝูงของวัวแดงมีการจำแนกกลุ่มออกไปอีกอย่างซับซ้อนมากกว่า 5 ลักษณะ โดยถือเพศและจำนวนประชากรในฝูงเป็นเกณฑ์ ภาพวัวแดงฝูงนี้ซึ่งถ่ายทำในป่าเต็งรัง ห่างจากสถานีวิจัยสัตว์ป่าเขานางรำลงมาทางใต้ราว 20 กิโลเมตร เป็นฝูงวัวแดงที่หากินรวมอยู่จำนวนถึง 18 ตัว แบ่งเป็นวัวเพศผู้ประมาณไม่น้อยกว่า 4 ตัว ส่วนที่เหลือไม่สามารถบอกเพศและอายุได้ชัดเจน แต่เราก็พบว่าในฝูงวัวแดงมีลูกอ่อนติดตามฝูงอยู่ด้วยถึง 3 ตัว ในการสำรวจของธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์ระหว่างปี 2526 ถึงปี 2529 เขาได้พบวัวแดงทั้งหมด 58 ครั้ง ในจำนวนนี้แบ่งเป็นวัวแดงที่อยู่อิสระเพียงตัวเดียว 13 ครั้ง และพบวัวแดงที่อยู่เป็นฝูง 45 ครั้ง สิ่งที่น่าสังเกตต่อไปก็คือ รายงานของธีรพัฒน์บอกอีกว่า ฝูงวัวแดงที่พบส่วนใหญ่จะมีวัวรวมฝูงอยู่ตั้งแต่ 2 ถึง 10 ตัว น้อยครั้งมากที่จะพบฝูงวัวแดงจำนวนมากกว่า 10 ตัวอาศัยอยู่รวมกัน การได้มีโอกาสบันทึกภาพฝูงวัวแดงขนาดใหญ่เช่นนี้ จึงเป็นโอกาสที่จะพบได้น้อยมาก สัตว์กีบคู่ที่สามารถพบในป่าห้วยขาแข้งมีอยู่ด้วยกันหลายชนิด และสัตว์ที่จะทำให้เกิดความสับสนต่อผู้ติดตามรอยวัวแดงอยู่เสมอก็คือกวาง กระทิง และควายป่า ธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์ได้แกะตามรอยวัวแดงมาตลอด 3 ปีที่ทำงานวิจัย จึงมีความชำนาญและสามารถแยกแยะรูปรอยกีบสัตว์ว่าคือชนิดใดได้อย่างถูกต้อง เขาบอกกับเราว่า บางครั้งรอยเท้ากวางขนาดใหญ่ก็ทำให้นึกว่าเป็นรอยของลูกวัวแดง นอกจากจะสังเกตกันอย่างละเอียดว่า รอยกีบเล็กๆของกวางนั้นได้เดินติดตามฝูงวัวต่อไปหรือไม่ หากยังคงเดินตามต่อไปเป็นระยะไกล ก็ให้สันนิษฐานได้ว่าเป็นรอยของลูกวัวแดง เพราะกวางนั้นบางครั้งก็เพียงเดินมาอาศัยหากินตามแหล่งอาหารเดียวกับฝูงวัวเท่านั้น สัตว์กีบคู่อีกชนิดหนึ่งที่เคยพบหากินในป่าเมืองไทยก็คือกูปรีหรือโคไพร การค้นพบกูปรีเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 2478 นับเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ชนิดสุดท้ายที่ถูกค้นพบในโลก ในประเทศไทยมีรายงานการพบกูปรีครั้งแรกเมื่อปี 2488 ที่เทือกเขาดงรักชายแดนใกล้ประเทศกัมพูชา ในปี 2492 มีรายงานผู้พบฝูงกูปรีขนาดเล็กในป่าดงจานจังหวัดนครราชสีมา และยังมีการพบรอยกีบขนาดยักษ์ของกูปรีอีก3ครั้งที่จังหวัดบุรีรัมย์ ศรีสะเกษและสุรินทร์ ในปี 2519 2524 และ 2525 ตามลำดับ ปัจจุบันได้มีการหาหลักฐานซึ่งพอเชื่อได้ว่า ขณะนี้ในโลกอาจมีกูปรีเหลืออยู่ไม่ถึง 250 ตัวที่หลบอาศัยอยู่ในกลุ่มประเทศอินโดจีน ซึ่งเป็นรายงานที่ IUCN ได้คาดการไว้ ถิ่นอาศัยของวัวแดงมีพืชอาหารคล้ายกับกระทิง บางช่วงของฤดูกาลจึงมีผู้พบวัวแดงและกระทิงมาอาศัยหากินในบริเวณเดียวกัน แต่กระทิงเป็นสัตว์ป่าที่สามารถหากินอยู่ได้ทุกสภาพป่า และมักชอบป่าที่ค่อนข้างรกทึบมีความชื้นอากาศไม่ร้อนจัดเกินไปนัก ดังนั้นขอบเขตการกระจายพื้นที่ของกระทิงในป่าห้วยขาแข้ง จึงพบทั่วไป แม้ในพื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเลถึง 1,500 เมตร ผิดจากวัวแดงซึ่งพฤติกรรมการหากินจะกระจายอยู่ตามป่าเต็งรังและป่าเบญจพรรณที่ค่อนข้างแล้ง นานๆครั้งจึงพบว่าวัวแดงเดินหากินในป่าดงดิบหรือตามภูเขาสูงซึ่งไม่มีพืชอาหารสำคัญขึ้นปกคลุม การตรวจหาร่องรอยสัตว์กีบคู่ขนาดใหญ่สามารถทำได้ง่ายในช่วงฤดูฝนที่ดินอ่อนนุ่ม จุดเริ่มต้นที่ดีก็คือปลักหลุมที่มีน้ำขัง ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นการแกะรอย บางครั้งการตามรอยกีบซึ่งปรากฏในที่รกอาจจะสร้างความสับสน ทำให้เดินหลงเข้าไปในแหล่งที่หลบกำบังของฝูงกระทิงเขาอย่างไม่ตั้งใจได้ กระทิงมักแอบหลบพักในแนวป่าที่กำบังมิดชิด คอยสังเกตระแวงภัยรอบตัวอยู่ตลอดเวลา กระทิงเป็นสัตว์จมูกไว ชอบอาศัยในดงดิบที่ยากต่อการสังเกตเห็นตัว เมื่อมันตื่นตกใจแล้วจะวิ่งหนีเตลิดขึ้นสู่เขาสูงยากที่จะติดตามได้อีกครั้งในวันเดียวกัน กระทิงที่เราพบรวมฝูงอยู่ด้วยกัน3ตัว แต่ส่วนใหญ่กระทิงมักเดินหากินอยู่เพียงตัวเดียวในป่า กระทิงโทนเป็นสัตว์ป่าที่ติดตามประชิดตัวได้ยาก ในการทำงานภาคสนามของทีมงานเรานั้น มีอยู่เพียงครั้งหรือสองครั้งเท่านั้นที่จะสามารถเดินประชิดเข้าไปใกล้กระทิงโทนที่ค้นพบได้ แต่ทุกครั้งเราก็ไม่เคยสามารถถ่ายภาพเข้ามาได้อย่างเต็มตัว เนื่องจากป่าบริเวณที่กระทิงชอบอาศัย 9 ใน 10 ครั้งสภาพป่าจะรกทึบหนาแน่นมีไม้พุ่มเตี้ยสูงไม่ต่ำกว่า 2 เมตรซึ่งจะสูงไล่เลี่ยกับกระทิงที่มีวัยโตเต็มที่ แต่ทริปนี้ของทีมงานส่องโลก เป้าหมายของเราก็คือวัวแดง สัตว์กีบคู่ที่หาดูได้ยากของป่าห้วยขาแข้ง วัวแดงเป็นสัตว์ป่าที่มีการวางระบบสังคมไว้อย่างน่าสนใจ ช่วงต่อไปของรายการเรา จะนำท่านไปรู้จักเรื่องราวชีวิตที่น่าศึกษากันอย่างละเอียด อีกสักครู่มาพบกันใหม่ครับ การเปลี่ยนแปลงของสภาพป่าเกิดขึ้นโดยอาศัยปัจจัยหลัก2ประการคืออุณหภูมิและปริมาณน้ำฝน ฉะนั้นเมื่อจะแบ่งฤดูกาลที่เกิดขึ้นในป่าสำหรับนักธรรมชาติวิทยาแล้ว ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งสามารถแบ่งช่วงของฤดูกาลใหญ่ออกได้เป็น2ฤดูคือ ฤดูแล้งที่ป่าขาดน้ำในช่วงตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงเดือนเมษายน และฤดูฝนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนพฤศจิกายน การศึกษาพฤติกรรมสัตว์ป่าของนักวิจัยจะพบข้อแตกต่างในพฤติกรรมสัตว์แตกต่างในช่วงของสองฤดูกาลที่กล่าวมาอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะพฤติกรรมการหากิน กิจกรรมต่างๆที่สัตว์ป่าทำในแต่ละช่วงของวัน ก็ยังสามารถมองหาความแตกต่างทางพฤติกรรมได้อย่างละเอียดต่อไปอีก พฤติกรรมการหากินของวัวแดงในช่วงฤดูฝน วัวแดงจะเดินหากินไประยะทางสั้นๆวันละ 7-10 กิโลเมตร ทั้งนี้เพราะถิ่นอาศัยมีความอุดมสมบูรณ์ แต่สำหรับในช่วงฤดูแล้ง วัวแดงอาจเดินหากินระยะไกลกว่า 15 กิโลเมตรต่อวัน การศึกษาพฤติกรรมที่ธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์พบนั้นปรากฏว่า วัวแดงมีแบบแผนการเดิน2รูปแบบ คือเดินหากินและเดินโยกย้ายถิ่น ซึ่งอัตราความเร็วในการเดินหากิน วัวแดงจะเดิน 1-2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่การเดินย้ายถิ่นอาศัยพวกมันจะใช้ความเร็วในการเดินราว 3-4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามแต่ลักษณะของพื้นที่และสภาพทางผ่าน รูปขบวนในการเดินหากินของวัวแดงมักจะเดินเป็นแถวหน้ากระดานเพื่อหากินอาหารไประหว่างทางเรื่อยๆแต่เมื่อพบการเดินเพื่อย้ายถิ่น ฝูงวัวแดงจะเดินเป็นแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่ง โดยมีวัวตัวเมียที่มีอายุมากที่สุดในฝูงเป็นผู้เดินนำหน้า การจัดรูปแบบกลุ่มสังคมของวัวแดงเกิดโดยสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างแม่ลูกและหลาน วัวเพศผู้เมื่อโตเต็มที่แล้วมักอยู่แต่โดดเดี่ยว จะเข้ารวมกลุ่มเฉพาะในช่วงฤดูผสมพันธุ์ ลักษณะการเป็นผู้นำและผู้ตามจะปรากฏเมื่อฝูงวัวแดงเคลื่อนที่ ผู้นำฝูงจะเป็นวัวตัวเมียที่มีอายุมากที่สุด เนื่องจากเป็นตัวที่รู้จักสภาพป่าแหล่งพืชอาหารดินโป่งและแหล่งน้ำดีกว่าวัวตัวอื่นๆผู้นำฝูงจะเป็นผู้เริ่มต้นในการทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการเดินหากินหรือย้ายถิ่นอาศัย ฝูงวัวแดงขนาดใหญ่มักจะมีวัวตัวผู้คอยทำหน้าที่คุมฝูงปิดท้ายขบวน วัวตัวนี้จะเดินอยู่หลังตัวอื่นๆทั้งหมด ทำหน้าที่สังเกตเฝ้าระวังภัยให้กับฝูงวัวในขณะเดินหากิน หรือแม้แต่ในเวลาเดินตั้งขบวนเรียงเดี่ยวเพื่อย้ายถิ่น การแกะตามรอยฝูงวัวแดงจะต้องคอยระวังไม่ให้ตัวคุมฝูงสุดท้ายรู้ตัวได้ ในการเฝ้าประชิดติดตามฝูงวัวแดงของเรานั้น จะต้องคอยตรวจเช็คทางลมพัดอยู่ตลอดเวลาเพื่อป้องกันไม่ให้เราอยู่ในตำแหน่งเหนือลมกับฝูงวัวแดง วัวแดงเป็นสัตว์จมูกไวแต่สายตาสั้น สามารถมองเห็นได้ดีในเวลากลางคืน การเผชิญหน้ากับตัวคุมฝูง หากเราอยู่ในตำแหน่งใต้ลมแล้ว แม้ระยะที่ทำการบันทึกภาพจะอยู่ห่างจากตัวมันไม่กี่เมตร หากไม่มีการแสดงการเคลื่อนไหวที่ผิดสังเกต วัวผู้คุมฝูงจะไม่ตื่นภัยพาฝูงเตลิดหายเข้าไปในป่าลึกซึ่งยากที่จะตามได้ทัน วิธีนี้ทำให้เราสามารถค่อยๆสะกดรอยตามฝูงวัวที่เป็นเป้าหมายได้ตลอดวัน วัวตัวเมียที่มีอายุมากจะเป็นผู้นำฝูงกำหนดทิศทางเดินหากินเคลื่อนย้ายฝูงในแต่ละวัน ในแต่ละฝูงจะมีวัวตัวผู้ขนาดใหญ่ที่มีกำลังมากเป็นจ่าฝูง จ่าฝูงมีหน้าที่เฉพาะการผสมพันธุ์เท่านั้นไม่มีส่วนในการนำฝูงออกหากินหรือต่อสู้กับศัตรู การศึกษาสังเกตพฤติกรรมวัวแดงในการหากินและการพักผ่อนพบว่า กิจกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นในรอบวันตั้งแต่เวลา 3 นาฬิกาและไปสิ้นสุดเมื่อเวลา 20 นาฬิกา โดยแบ่งการหากินและหยุดพักเป็นช่วงๆทั้งสิ้น 4 ช่วง คือช่วงแรกตั้งแต่ 3 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา ไปหยุดพักเคี้ยวเอื้องเวลา 6 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา และเดินออกหากินใหม่อีกในช่วง 8 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา จากนั้นจะหลบแดดพักเคี้ยวเอื้องจนถึงบ่ายโมงแล้วออกหากินและพักอยู่เช่นนี้เป็นช่วงๆต่อกันไปจนถึงเวลา 20 นาฬิกา หลังจากนั้นแล้ววัวแดงก็จะเริ่มยืนพักหรือว่านอนพักรวมทั้งพักเคี้ยวเอื้องไปจนถึง 3 นาฬิกาของวันใหม่ วัวแดงเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่ไม่ผลัดเขา มีความแตกต่างจากเขาของสัตว์ในประเภทเดียวกันเช่นกูปรีและกระทิงอย่างเห็นได้ชัด ทั้งในเพศผู้และเพศเมีย จากการสำรวจถิ่นอาศัยและกระจายพันธุ์ของวัวแดงในป่าเมืองไทยพบว่า วัวแดงยังคงพบตัวและมีร่องรอยอยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอยู่ 10 แห่ง และในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติ 6 แห่ง รวมพื้นที่ทั้งหมด 9,962,363.5 ไร่ ในสภาพที่มีป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณหรือป่าโปร่งซึ่งเป็นป่าผลัดใบในฤดูแล้ง และมักจะเป็นป่าที่มีไฟป่าเกิดขึ้นในพื้นที่ทุกๆปี ถิ่นอาศัยของวัวแดงในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ส่วนใหญ่จะกระจายอยู่ตอนกลางและตอนใต้ของพื้นที่ เนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นป่าเต็งรังและป่าเบญจพรรณที่ค่อนข้างแห้งแล้ง พื้นที่ราบอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลไม่เกิน 800 เมตรของลุ่มน้ำห้วยช้างตาย ห้วยไอ้เยาะห้วยเหลืองห้วยขาแข้งไปจนถึงห้วยแม่ดีซึ่งมีโป่งดินและโป่งน้ำจำนวนมากกว่า 90 โป่งในพื้นที่ การเลือกถิ่นอาศัยและหากินของวัวแดงในช่วงฤดูฝน ซึ่งปีนี้ฝนตกในป่าห้วยขาแข้งล่ากว่าทุกปี คือเริ่มตกในช่วงต้นเดือนมิถุนายน วัวแดงจะเริ่มหากินตามแหล่งที่ราบซึ่งมีพืชอาหารประเภทหญ้าเกิดขึ้น 16 ชนิด พืชล้มลุก 14 ชนิดและไม้พุ่ม 5 ชนิดที่วัวแดงชอบ ในช่วงกลางของฤดูฝนวัวแดงจะย้ายถิ่นหากินเดินขึ้นสู่บริเวณพื้นที่ป่าเบญจพรรณระดับต่ำเพื่อหากินหน่อไผ่ป่าที่แตกหน่อก่อนไผ่ชนิดอื่นๆเมื่อฝนตกมากขึ้นป่ามีความชื้นมากขึ้น วัวแดงจะย้ายถิ่นหากินอยู่บริเวณไหล่เขาเพื่อกินหน่อไผ่นวลไผ่ไร่และไผ่รวกที่เกิดขึ้นติดตามมา สลับกับการหากินในป่าเต็งรังตามสันเขาหรือที่ราบเพื่อกินหญ้ายอดไม้พุ่มอื่นๆบางครั้งจะพบว่าวัวแดงเดินเกาะฝูงช้างเพื่อตามกินยอดไผ่ที่ช้างป่าได้หักทิ้งไว้ตามด่านทางเดิน การเรียนรู้พฤติกรรมของสัตว์ป่าแต่ละชนิดก่อนเริ่มปฏิบัติงานภาคสนาม จะทำให้การซุ่มเฝ้าหรือสำรวจแกะรอยเป็นไปอย่างได้ผล สามารถคาดการณ์ต่างๆได้ล่วงหน้า และทำให้เรื่องราวจากธรรมชาติซึ่งเคยเป็นสิ่งลึกลับสำหรับผู้คน กลายเป็นเรื่องที่สามารถเข้าใจได้อย่างใกล้ชิดน่าติดตาม อีกสักครู่ มาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการต่อไปครับ งานวิจัยเรื่องวัวแดงที่ธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์หัวหน้าสถานีวิจัยสัตว์ป่าเขานางรำได้เพียรศึกษามานานกว่า3 ปี ทำให้ความลับของสัตว์ป่าชนิดนี้ถูกเปิดเผย ซึ่งจะก่อประโยชน์ต่อสังคมมนุษย์ในอนาคตข้างหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อการปรับปรุงสายพันธุ์วัวพันธุ์พื้นเมืองที่เลี้ยงเพื่อผลทางเศรษฐกิจ ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และสัตว์ป่ามีมาพร้อมๆกับประวัติความเป็นมาของมนุษย์ การเพิ่มประชากรของมนุษย์และการเร่งพัฒนาประเทศได้ทำให้ป่าไม้ซึ่งเป็นถิ่นอาศัยของสัตว์ป่าถูกทำลาย การล่าสัตว์โดยไม่คำนึงถึงการอนุรักษ์และการขยายชุมชนจนสร้างปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม คือสาเหตุที่สัตว์ป่าบางชนิดลดปริมาณลงอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันวัวแดงในประเทศไทยได้เหลือชีวิตอยู่ในจำนวนที่น้อยมากและกำลังประสบปัญหาในการอยู่รอด แม้วัวแดงจะเป็นสัตว์ป่าที่ตามหลักวิชาการถือว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สามารถทดแทนได้ เป็นสัตว์ป่าที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ต่อมนุษย์ได้ทางตรง ถ้าหากได้มีการจัดการที่ถูกต้องเหมาะสมในโอกาสต่อไป แต่สถานการณ์แท้จริงของการจัดการอนุรักษ์สัตว์ป่าในเมืองไทย ก็ยังไม่สามารถที่จะค้นคิดวิธีการฟื้นฟูประชากรของวัวแดงในธรรมชาติได้อย่างเป็นผล ในขณะที่ระบบการป้องกันการลักลอบล่าสัตว์ในเขตอนุรักษ์ที่ต่างๆก็ยังไม่มีประสิทธิภาพเป็นที่ไว้วางใจ วัวแดงจึงจะเป็นสัตว์ในตระกูลวัวป่าที่ชีวิตตกอยู่ในอันตราย มีโอกาสเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เช่นเดียวกับกูปรี หรืออยู่ในภาวะใกล้สูญพันธุ์เช่นเดียวกับกระทิง ซึ่งสถานภาพในปัจจุบันนี้ยังคงน่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง วัวแดงเป็นสัตว์ป่าที่ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการจัดวางระบบของสังคม มีการช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกัน มีการจัดรูปขบวนระมัดระวังภัยให้แก่กันแบบเกื้อหนุนกันในฝูง นอกจากนี้แล้วจากการศึกษาได้พบว่า วัวแดงยังมีความสัมพันธ์ระหว่างสัตว์ป่าชนิดอื่นๆทั้งในแบบพึ่งพาอาศัยกันและการแข่งแย่งกันด้วย บทสรุปงานวิจัยเรื่องวัวแดงของธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์รายงานไว้ในตอนท้ายเรื่อง เขามีความเห็นว่า แม้สัตว์ป่าต่างชนิดเช่นช้างป่ากระทิงหรือวัวแดงจะอาศัยพื้นที่หากินและพืชอาหารเดียวกัน แต่เพื่อความอยู่รอดในธรรมชาติ สัตว์ป่าแต่ละชนิดได้เริ่มปรับตัวเพื่อลดการแข่งแย่งระหว่างกันให้มากที่สุด การปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมในภาวะปัจจุบันของสัตว์ป่า ยังเป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญในการศึกษาสำหรับนักวิจัยรุ่นต่อไป